ผมไล่ห้าสิบประตูแล้วกัน
อยู่โรงพยาบาลใหม่อ่ะ
ห้าสิบประตูบานใหม่แล้ว
มันมาอยู่ไหนนะ
ห้าสิบประตูบานใหม่ ออกไป
ลาก่อนเด้อ
เอ๊ะเขาไม่เห็นผมด้วยประเด็นอะ โอเคครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GalaxySMedia Gaming อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Home Sweet Home Online นะครับ ซึ่ง part นี้เป็น อี พี สอง แล้ว ซึ่งเราก็อยู่กับคน เอ็ม เอฟ เค เหมือนเดิมนะครับ โอเค กดเริ่มได้เลย เราเจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเล่นตัวแป้ง
อ่าแล้ว
ซี บี ใส่หมวกไอชา ก็ยาคุโยเกะโอมาโมริเหมือนเดิมเลยใส่ปาก เลย
วันนี้มาเล่นตรงไหนกันดีวะ
กดเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแมปอาจังหยาดนะครับ เลย แบบนี้ก็แหลกนะครับ แต่ไม่แหลกเท่า สายสิญเราเป็น support นะครับ เราก็จะเปิดกล่อง เฮ้ย ประตูไม่มีใครมาเปิดเลยอะ
ผีเหรอ เห็นผียัง โอ้โหเห็นแล้วจ้า โอ้โหกิมกิม
ว้าว
<coughs> เจอตัวที่ไม่เคยเจออีกแล้ว
เสียงอะไรอะ
เสียงเลื่อยดิรออะไรอ่ะ
เมื่อคลิปที่แล้วเราก็เจอ Silent Man นะครับ รอบนี้เราก็เจอกริม แล้วคือมันมันจุกอะไรยังไง
ผมไม่เคยเจอเลยนะกิมเนี่ย ส่วนใหญ่จะเจอลาตีเนี่ย
เดี๋ยวเจอตลาตีเราก็เลยเอายาคุเกะโอมาโมริมา การที่เอามามันจะมันจะไม่เจอลาตี
ดีละ
จังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้เจนจะตาย ไม่เป็นไรครับเราฟาร์มของ ประคำ เจนตายแล้วเราได้ประคำ เราก็เปิดกล่องต่อไป ไม่ได้ต้องไปชุบเจน คือ อย่างเลื่อยชัดมาก การเจนมาแล้วนะ ครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นผู้เล่นใหม่เพราะฉะนั้นผมอาจจะกาก โทษผม
มันอยู่ไหน
อุ้ย แกแล้ว มันจูยังไงก่อน
สวดอยู่ครับ
เขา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 หลุดหรือยัง ใช่เขายังไม่หลุด ผมวิ่งติดอะติดอะไรอะ อ้าวเขาไปเจอเจน
เอาไปชุบหน่อยไปชุบหน่อยมึงไปชุบไปที่นั่นนะ
เจนชุบ
ชุบนิพาหน่อยชุบนิพาหน่อย
อ๋อยังอ๋อยัง เป็นยังไงอะ อุ้ย
มีใครชุบไหมเนี่ยไม่งั้นจะได้ไปชุบแทน
ชุบเลยครับชุบเลยครับโดนไล่ โดนไล่ ลากเขาไปทีแล้ว
มีเสร็จแล้ว ลากมาเลย
เฮ้ยกดย่อไม่ได้
โดน
ตาเกิดมาแล้ว ผีมาไหมเนี่ย
มาดิรออะไรอ่ะ
โอ้ ยาเราควรจะใช้ดีไหม ขอใช้นะครับ
ไปเลยตามสบาย
แต่เราจะได้สวดอะ สวดก็ได้ ที่เราควรจะไปปักพิธีใหม่เฮ้ยเดี๋ยวสวด
กูได้ยินเสียง โอ้พี่ที่อยู่ใกล้กันมากเลยปักตรงนี้ปะเนี่ยไม่ปักไม่ได้ละ
เจนเหมือนจะตายแล้วนะครับ
เจนตาย
เจนลากผีเขาพิธีไหม
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ให้เขาไล่คุณไปครับเราจะได้สวด อ่านโฟกัสมาครับทุกคนไม่โดนเลย เก้าเก้าไหมหรือพอ เอา
เก้าเก้า
กด skill check ไอ เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะแล้วมันเดินออกจากวิธีหน้าขอโทษครับ ผมตายไปยังอ่ะ ซึ่งถ้าเห็นผมไก่ๆก็ก็ครับผมไก่
มันมาไล่มันไล่ตัวอื่นอ่ะมันไล่ตัวอื่นมันไล่ตัวอื่นมันมันแบบวิธี
อยู่พิธีอยู่พิธีวิ่งเข้าพิธีหมดเลยอะ แล้วพิธีอันหนึ่งอยู่ไหนอะ
เออพี่เข้าวิธี
พิธีอันหนึ่งอุ้ยใกล้มากเลยอะ
อยู่ บอกเราอยู่ว่าอย่าจุด
ผมไม่ได้ตั้งใจจูแต่ เช็คมันถูกต้องผมลืมขอโทษ ตาตาย
โอ้สุดยอดจุดตั้งนาน
ผมไม่รู้เลยว่าเรานี้มันจะเป็นยังไง พอเตนกำลังจะตาย
ออกเหมือได้ปะล่ะ
ออกพิธีมาแล้วได้ใครอยู่หรือเปล่า
เจนตายเจนตายอยู่นี่อยู่นี่นี่ โดนโดน ไล่กูอยู่
กดอยู่นะ
ไม่เอาไม่เอามันไปเอาตัวสวด ไม่เอาไม่เอามันไปเอาตัวสวดเอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันเอามันเอามันเอา
ถามไม่ออกพิธี
มันเอากูมันเอากู
เอาใช่ไหม
มันเอากูมันเอากูมึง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 สวดเลยมึงสวดเลย
จังหวะนี้ส่วนครับ
อีเปิดละ
ยี่สิบ A Q E กดไม่โดนอะไรอะ เขาหยุดเอาเขาเขาหยุดไล่คุณแล้วบอกนะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดเดี๋ยวหยุดแล้วบอกเอง
ถามปังจะเจ็ดสิบแล้วครับ เจ็ดสิบครับ E Q E แปดสิบ
ไปเอาพิธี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 โอ๊ยไม่เอามาเอากูจอเอากูจอ เมื่อกี้มันวิ่งเหมือนจะไปเอาพิธี
เก้าสิบครับเก้า
ขอลาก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 นะลากนะ
เก้าสิบเก้าสิบ
ลากเข้านะลากเข้านะ
เก้าเก้าหนึ่งร้อย
จุด
เย้ อ่ะคราวนี้ก็มีชีวิตรอดจนกว่าประตูจะเกิด
ไม่รอดกลัวไม่น่ารอด มึงอะตอนถือกูออกนะ
โอ้แย่แล้ว เดี๋ยวจะพยายามนะครับ
มันหลุดแล้ว
ตัว ประตูบานแรกขอให้เกิดใกล้ๆนะครับ ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ประตูบานแรกเกิดเปิดบ้านกวางบ้านกลางบ้านกลาง
อยู่บนอยู่บนสวยจัด เกิดเกิด
เดี๋ยวมาห้าสิบให้เดี๋ยวมาห้าสิบให้
มันมาแล้วห้าสิบอะไรมึง
ห้าสิบไม่ได้วะ
มันเฝ้าประตูวะ
เข้าอ่ะเขาไล่คุณหรือเปล่า
ไล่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 กูไล่กูไล่กูไล่กู
ผม ผมห้าสิบประตูแล้วห้าสิบประตูแล้ว
ดีเพชรกลับไป
บ้านใหม่อยู่ที่ บ้านใหม่อูไกลมาก ผมไล่ห้าสิบประตูแล้วกัน
อยู่โรงพยาบาลใหม่อ่ะ
ห้าสิบประตูบ้านใหม่แล้ว
มันมาอยู่ไหนนะ
ห้าสิบประตูบ้านใหม่ ออกไป
ลาก่อนเด้อ
เอ๊เขาไม่เห็นผมด้วยประเด็นอะ
มึงไปออกบานนั้นเลยเร็วๆๆ
ไม่ไล่ผมอ่ะไม่ไล่ผม
มึงเอาไปออกบาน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 ขวางก่อน
ออกบ้านใหม่ได้ไหมอุ้ย
<chuckles> อืมเร็วเลย
<laughs> เดินวนรอบตัวเองทำไมอ่ะไปออกบันนู้นก็ได้
<chuckles> อืม
กูก็ทำนะครับทุกคน
เฮ้ยมันมันมันไปนู่นกลับกลับกลับมานึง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 
<laughs> ซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่าประตูมันเปิดให้เรานิดนึงแล้ว ซึ่งเราสามารถออกอย่างรวดเร็วมากเลย ไปเปิดไป อุ้ยมันห้าสิบให้แล้ว เย้
Easy game
ซึ่งคลิปนี้ก็เหมือนกับ อี พี หนึ่งนะครับ ก็คือออกสองอีกแล้ว ผมไม่รู้ทำไมเหมือนเดิม ทำไมผีไม่มาไล่ผม แต่ไม่ไล่ดีแล้วเพราะว่า
กูโคตรนาน
เพราะว่าผมไล่แล้วมันมาไล่ผมแล้วผมจะตายตลอดเลย ตกแล้วนะครับ
ร้อยยี่สิบ
โอ้โห เอาไปทุกบ้างเลยไหมครับ ทำ skill check ถูกต้องมากที่สุด ทำ damage มากที่สุด decoy นานที่สุด คะแนนเยอะที่สุด ยอดมากครับคุณเอฟเค
ตามน้อง
นี่ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่อง GalaxySMedia Gaming ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย